สงครามที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเยอรมันจะเป็นฝ่ายได้เปรียบและถ้าสหรัฐยังไม่ยอมเข้าร่วมในเร็ววันฝรั่งเศสก็คงจะแพ้สงครามเป็นแน่ ถึงประธานาธิบดีวิลสันจะปฏิเสธในการเข้าร่วมสงครามแต่ก็มีชายหนุ่มอเมริกันหลายนายได้อาสาที่จะเข้าไปช่วยโดยทางฝรั่งเศสได้จัดตั้งฝูงบินขึ้นเพื่อชายหนุ่มอเมริกันเหล่านั้นมันเป็นเครื่องจักรสงครามรุ่นใหม่ล่าสุด ชายหนุ่มอเมริกันที่ตัดสินใจจะเข้าร่วมสงครามก็ได้เดินทางมาที่ฐานบินลาฟาเยฟเอสกาดีฝรั่งเศสซึ่งที่ฐานแห่งนี้ก็มีทั้งกองกำลังฝรั่งเศสและกองกำลังอังกฤษอยู่ด้วยอยู่ที่นี่ผู้กองเตอร์โนจะเป็นคนดูแลและคอยสั่งการและผู้หมวดจีรูสจะเป็นคนฝึกให้กับทุกคนส่วนคนอเมริกันที่สมัครเข้าร่วมกองบินแห่งนี้ก็ต่างมีเหตุผลที่ต้องมาที่นี่สกินเนอร์เขาก็เป็นนักชกมืออาชีพและก็อยู่ฝรั่งเศสมาสักพักแล้วแต่เขาเบื่อที่จะต้องขึ้นชกต่อยชิงดีชิงเด่นกันจึงได้ตัดสินใจเข้ามาสมัครเป็นทหารเจเซนครอบครัวของเขาทั้งพ่อและปู่ก็ต่างเป็นทหารกันหมดเขาเองจึงได้สมัครเข้ามาเป็นทหารเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาเองก็ทำได้ลอรี่เขาเป็นลูกคนรวยที่จริงเขาก็ไม่ได้อยากจะมาเป็นทหารอะไรหรอกแต่ถูกพ่อของเขาบังคับเนื่องจากพ่อของลอรี่มองว่าลอรี่ทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างจึงบังคับให้มาเป็นทหารเพื่อที่จะได้เป็นผู้นำกับเขาบ้าง และคนนี้ก็คือเบนลอริงพ่อและแม่ของเขาก็เสียไปหมดแล้วเขาเหลือตัวเพียงคนเดียวและฟาร์มที่เป็นมรดกตกทอดก็กำลังถูกธนาคารยึดเขาจึงได้ตัดสินใจสมัครเข้ามาเป็นทหารและระหว่างที่ผู้กองเตอร์โนกำลังแนะนำเรื่องฐานฝึกก็มีเครื่องบินลำหนึ่งเกิดไฟลุกไหม้และก็บินวนอยู่เหนือฐานทุกคนที่เห็นและรู้ว่าตัวเองจะต้องขึ้นบินก็ต่างขวัญหนีดีฝ่อไปตามๆกัน หลังจากที่แนะนำตัวกันเสร็จผู้หมวดจีลูสก็ได้พาทุกคนไปส่งที่พักซึ่งที่พักของพวกเขาก็ดูหรูหราเป็นอย่างมากเพราะมันเป็นคฤหาสน์ชั่วคราวที่วิลเลียมเคแวนดับบิวเป็นคนสนับสนุนให้กับกองทัพระหว่างที่ทุกคนกำลังชื่นชมความงามของคฤหาสน์กันอยู่ก็มีสิงโตตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาในห้องทำเอาทุกคนตกอกตกใจเป็นอย่างมากแต่สิงโตตัวนั้นมันก็ไม่ได้ทำอะไรใครเพราะมันเป็นสิงโตที่แคสซิดี้เลี้ยงเอาไว้ซึ่งแคสซิดี้ก็เป็นนักบินที่มาอยู่ก่อนทุกคนและเพื่อนๆของเขาก็ต่างตายไปหมดแล้วเหลือเขาเพียงคนเดียว หลังจากวันนั้นทุกคนก็ถูกฝึกและเรียนรู้วิธีบังคับเครื่องบินพวกเขาจะใช้เวลาในการฝึกประมาณ2เดือนก่อนที่จะได้ออกสู่สนามรบจริงๆและดูเหมือนว่าทุกคนจะทำมันได้ดีเรียนรู้การขับเครื่องบินได้เร็วจนได้ทดสอบขับจริงและมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีการฝึกยิงทุกคนก็ทำมันได้ดียกเว้นแค่บีเกิลที่เขายิงยังไงก็ไม่โดนเป้าสักทีจนผู้หมวดจีรูนะครับขี้เกียจสอนและก็ได้ให้ลอลิงนะครับช่วยสอนแทน ลอลิงได้ขึ้นเครื่องมากับบีเกิลและดูเหมือนว่าบีเกิลจะไม่ค่อยฟังที่ลอลิงสอนสักเท่าไหร่เพราะเขามั่นใจในตัวเองว่าเขาขึ้นบินได้ก็ต้องยิงได้แต่สุดท้ายนะครับก็ยิงไม่โดนเป้าอยู่ดีหลังจากที่ยิงไม่โดนบีเกิลก็ได้ขอบินต่ออีกสักหน่อยเพื่อชมความงามของฝรั่งเศสแต่บินไปยังไม่ถึงไหนครับน้ำมันก็ดันหมดบีเกิลเขาลืมเช็คน้ำมันก่อนที่จะขึ้นบินลอลิงเองก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาด่าบีเกิลดีตอนนี้นะครับบีเกิลต้องนำเครื่องล่อนลงจอดฉุกเฉินแต่เนื่องจากสภาพพื้นดินแถวนั้นมันไม่ได้ราบเรียบจึงทำให้การลงจอดไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเครื่องบินล่อนลงมากระแทกพื้นนะครับได้รับความเสียหายลอลิงได้สติฟื้นขึ้นมาอีกทีเขาก็ถูกลุมล้อมไปด้วยสาวๆและคนนี้ก็คือลูเซียนสาวสวยที่เป็นคนช่วยลอลิงเอาไว้และก็ได้พามาพักอยู่ที่ที่ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ขายบริการแห่งหนึ่งส่วนบีเกิลเองนะครับเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากและดูเหมือนจะชอบด้วยซ้ำที่ได้มาเจอกับพวกสาวๆเหล่านี้ ลูเซียนนะครับได้ช่วยทำแผลให้ลอลิงส่วนลอลิงเองเมื่อเห็นลูเซียนที่ทั้งสวยและน่ารักก็ถึงกับทำตัวไม่ถูกและก็นึกเสียดายว่าคนสวยๆอย่างลูเซียนไม่น่าจะมาทำงานขายบริการแบบนี้ลอลิงพยายามจะถามและคุยกับลูเซียนแต่ทั้งคู่ก็เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะลูเซียนเธอก็พูดอังกฤษไม่ค่อยได้ส่วนลอลิงก็ฟังฝรั่งเศสไม่ออก ที่ค่ายก็มีทหารใหม่สมัครเข้ามาเป็นนักบินเพิ่มทั้งหมดนะครับตั้งใจฝึกและเรียนรู้วิธีการบินจนครบ2เดือนหลังจากนั้นเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดของฝรั่งเศสก็ถูกส่งมาให้กับทุกคนแต่ก่อนที่จะเริ่มภารกิจผู้กองเตอร์โนก็ได้ให้ทุกคนเลือกเครื่องบินของตัวเองและก็วาดสัญลักษณ์ประจำเครื่องของตัวเองเอาไว้ หลังจากนั้น2วันผู้กองก็ได้มาแจ้งภารกิจที่จะให้นักบินชาวอเมริกันออกไปทำตอนนี้เยอรมันพยายามที่จะบุกเข้ามายึดปารีสดังนั้นจึงต้องส่งเครื่องบินขับไล่ออกไปเพื่อคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดและก็มุ่งหน้าไปที่จาเมตซึ่งที่นั่นเป็นคลังแสงและหน่วยส่งกองกำลังบำรุงของเยอรมันทำลายที่นั่นได้ก็จะสามารถตัดกำลังของเยอรมันได้แต่ที่นั่นนะครับก็มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาจึงไม่ใช่แค่ภารกิจง่ายๆโดยภารกิจในครั้งนี้แคสซิดี้จะเป็นผู้นำฝูงบิน หลังจากรับทราบภารกิจทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนเพื่อที่จะได้เก็บแรงเอาไว้เพราะพรุ่งนี้อาจจะต้องเจอกระศึกหนักแต่ทั้งหมดก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับถึงปากจะบอกว่าไม่กลัวแต่ในใจลึกๆใครบ้างล่ะจะไม่กลัวตาย ส่วนทางด้านแคสซิดี้หลังจากได้อ่านประวัติของทุกคนเขาก็ได้เรียกลอลิงเข้ามาคุยด้วยแคสซิดี้รู้ว่าตอนนี้ลอลิงไม่เหลือใครแล้วและถ้าออกไปรบและตายก็คงไม่มีใครสืบทอดสกุลต่อแคสซิดี้จึงอยากให้ลอลิงนะครับกลับไปคิดดูว่าควรจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่หรือไม่แต่ลอลิงเขาก็บอกว่าเขาอยากจะลองเสี่ยง พอเช้าได้เวลาออกไปทำภารกิจแคสซิดี้ได้เดินเอาค้อนมาแจกให้กับทุกคนเผื่อว่าปืนจะขัดลำกล้องจะได้เอาไว้ใช้เคาะได้พร้อมกับหยิบปืนพกให้คนละกระบอกและบอกว่านี่มันจะเป็นตั๋วใบสุดท้ายให้ใช้มันเมื่อเครื่องบินถูกยิงจนไฟลุกไหม้และกำลังจะโหม่งโลกถึงแคสซิดี้จะเป็นเหมือนคนเย็นชาไม่สนใจว่าใครจะเป็นอะไรแต่ลึกๆแล้วเขาก็ดูเป็นห่วงทุกคนเอามากๆ หลังจากที่ทั้งหมดบินออกจากฐาน พวกเขาก็ถูกสกัดก่อนที่จะถึงจาเมตฝูงบินของเยอรมันได้กระหน่ำยิงเข้ามาใส่ฝูงบินของชาวอเมริกัน และดูเหมือนว่าประสบการณ์และทักษะการบินของเยอรมันจะมีเยอะกว่ามาก เยอรมันสามารถยิงเครื่องบินของเควินร่วงได้ ส่วนเครื่องของทอสแมนก็โดนยิงเข้าเต็มๆ โดยที่ทอสแมนเองก็แทบไม่มีโอกาสได้หลบ ส่วนเครื่องบินของนันก็ถูกยิงได้รับความเสียหาย จนเครื่องยนต์หยุดทำงาน แต่นั่นเขาก็สามารถเอาเครื่องร่อนลงจอดได้อย่างปลอดภัย แต่ระหว่างที่กำลังดีใจว่าตัวเองรอดมาได้ มันก็มีเครื่องบินของเยอรมันลำหนึ่งที่มีสัญลักษณ์เหยี่ยวดำบินลงมายิงซ้ำอีกรอบ และครั้งนี้นั้นเขาก็หนีไม่รอด ฝูงบินชาวอเมริกันนะครับได้พากันถอยกลับลอลิงเองก็โมโหเป็นอย่างมากที่เห็นนันตายเพราะตามกฎแล้วเยอรมันไม่ควรที่จะฆ่านักบินที่อยู่บนพื้นแต่เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ก็คงจะไปขอความเป็นธรรมจากใครไม่ได้ส่วนแคสซิดี้พอกลับมาถึงฐานหลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จเขาก็ได้ขึ้นบินต่ออีกรอบเพียงลำพังเพื่อจะเก็บกวาดที่เหลือเท่าที่เขาจะทำได้ ระหว่างที่รอภารกิจต่อไปลอลิงก็ได้แวะมาที่สถานขายบริการเพื่อมาหาสาวที่เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นแต่พอมาถามหาก็ทำให้รู้ว่าลูเซียนสาวที่ลอลิงตกหลุมรักไม่ได้ทำงานอย่างที่ว่าวันนั้นเธอแค่เอาเนยมาแลกช็อกโกแลตก็เท่านั้นทำให้ลอลิงที่ได้ยินก็ดีใจเป็นอย่างมากและก็ได้ถามที่อยู่ของลูเซียนเมื่อรู้ว่าบ้านของลูเซียนอยู่ห่างออกไปแค่5 กิโลลอลิงก็ได้เช่าม้าและก็ควบไปหาทันที ลูเซียนนะครับเธออยู่กับหลานของเธออีก3คนพ่อแม่ของเด็กทั้ง3คนก็โดนระเบิดตายไปพร้อมกันทั้งคู่หลังจากวันนั้นลูเซียนเธอก็ดูแลเด็กทั้ง3คนมาโดยลำพังตลอดลอลิงกับลูเซียนนะครับถึงจะพูดกันไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่แต่ทั้งคู่ก็พยายามใช้ภาษากายในการสื่อสาร หลังจากที่ลอลิงกลับมาที่ค่ายได้ไม่นานก็มีภารกิจใหม่เข้ามาให้ทุกคนได้ทำอีกรอบตอนนี้ทางฝรั่งเศสได้รับรายงานมาว่าเยอรมันกำลังมุ่งหน้าไปทิ้งระเบิดที่เลวินนีพวกเขาจะต้องไปสกัดกั้นการทิ้งระเบิดให้ได้ ฝูงบินของชาวอเมริกันได้บินเข้าไปจัดการกับเครื่องบินทิ้งระเบิดแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะจัดการได้ง่ายๆเพราะเยอรมันก็ได้จัดเครื่องบินขับไล่เอาไว้คอยคุ้มกันอยู่เหมือนกันแต่ลอลิงก็สามารถขับฝ่าฝูงบินของเยอรมันเข้าไปได้และก็สอยเครื่องบินทิ้งระเบิดของเยอรมันไปได้หนึ่งลำเครื่องบินขับไล่ของเยอรมันนะครับสามารถยิงจัดการกับเครื่องบินของชาวอเมริกันไปได้หนึ่งลำเหมือนกันลอลิงที่เห็นก็พยายามที่จะบินตามเพื่อจะไปแก้แค้นให้เพื่อนและตามจนจะยิงจัดการได้อยู่แล้วแต่ปืนก็ดันมาขัดลำกล้องซะก่อนลอลิงนะครับพยายามใช้ค้อนทุบเพื่อให้ปืนสามารถกลับมาใช้งานได้แต่ระหว่างนั้นเครื่องบินของศัตรูก็บินวนมาอยู่ด้านหลังซะแล้วและก็อยู่ในตำแหน่งพร้อมยิงด้วยลอลิงนะครับรู้ตัวว่าคงหนีไม่พ้นก็ได้แต่หลับตาและรอรับกระสุนเครื่องบินของเยอรมันลำนั้นนะครับกลับไม่ยิงเพราะรู้ว่าเครื่องบินของลอลิงไม่สามารถยิงสู้ต่อได้พร้อมกับปล่อยให้ลอลิงนะครับรอดไปได้อย่างงงๆตอนนี้นะครับลอลิงรู้แค่ว่าเครื่องบินลำที่ปล่อยเข้าไปมีตาสัญลักษณ์ดาบไขว้อยู่ การปะทะกันในครั้งนี้ฝรั่งเศสเสียนักบินอเมริกันไป1คน ส่วนเจเซนนะครับก็ถูกยิงเข้าที่คอได้รับบาดเจ็บแต่ก็โชคดีแค่เฉียวๆจึงทำให้ไม่ได้เป็นอะไรมากถึงร่างกายจะไม่เป็นไรแต่สภาพจิตใจดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มือไม้ดูสั่นไปหมดนี่มันอาจจะเป็นอาการของคนที่เฉียดตายมาก็ได้ ส่วนทางด้านลอรี่ก็ดูเหมือนว่าจะสงสัยบีเกิลว่าทำไมเขาถึงรู้เรื่องเครื่องบินของเยอรมันดีจังแถมตอนบินก็ยิงไม่โดนเครื่องบินของเยอรมันเลยสักครั้งจดหมายก็ไม่เคยมีส่งมาลอรี่นะครับกลัวว่าบีเกิลจะเป็นสายลับของพวกเยอรมันแต่ลอลิงก็บอกกับลอรี่นะครับว่าอย่าคิดมากไม่มีใครเป็นสายลับทั้งนั้นหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปนอน แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังจะนอนเจเซนเขาก็เหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนก็ได้พากันวิ่งไปดูดูเหมือนว่าเจเซนเขาจะยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เฉียดตายมาสภาพจิตใจของเจเซนดูแย่มากเขาสั่นไปทั้งตัวระหว่างนี้เจเซนก็คงต้องหยุดบินไปก่อนจนกว่าสภาพจิตใจจะดีขึ้น ลอลิงพอว่างเขาก็ได้แวะมาหาลูเซียนเป็นระยะระยะแต่ครั้งนี้ลอลิงก็ได้ขับเครื่องบินมาหาถึงที่แถมยังพาลูเซียนนะครับขึ้นบินเล่นอีกต่างหากความรักของทั้งสองดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีลูเซียนเองก็พยายามฝึกภาษาอังกฤษเพื่อที่จะคุยกับลอลิงให้รู้เรื่อง ส่วนตอนนี้ที่ค่ายลอรี่ก็ได้เอาเรื่องที่เขาสงสัยบีเกิลไปบอกกับผู้กองเตอร์โนและหลังจากที่ตรวจสอบก็ดูเหมือนว่าประวัติของบีเกิลจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาทั้งนั้นบีเกิลนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นสายลับแต่ที่ต้องกรอกประวัติปลอมก็เพราะมีเหตุผลบางอย่างและก็บอกใครไม่ได้ด้วยผู้กองพยายามที่จะเค้นถามแต่บีเกิลก็ไม่ยอมบอกจนลอลิงนะครับขอคุยด้วยบีเกิลจึงยอมพูดออกมาบีเกิลนะครับเขาเคยก่อคดีเอาไว้ในสหรัฐเพราะเป็นหนี้เขาจึงได้ไปปล้นธนาคารแต่การปล้นก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะเขาถือแค่ปืนเด็กเล่นเข้าไปปล้นเพื่อนๆที่ได้ยินก็ถึงกับขำกันใหญ่เลยแถมการปล้นในครั้งนั้นบีเกิลก็ได้เงินแค่12 ดอลลาร์เท่านั้นเองซึ่งแคสซิดี้นะครับก็ได้ตรวจสอบมาก่อนแล้วสิ่งที่บีเกิลพูดนะครับเป็นความจริงถ้าบีเกิลกลับไปที่สหรัฐเขาก็จะถูกจับและติดคุกยาวแต่ที่นี่นะครับฝรั่งเศสจึงไม่มีอำนาจพิจารณาคดีนี้เพื่อนๆทุกคนจึงต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะยอมให้บีเกิลบินต่อกับทีมหรือไม่ถึงทุกคนจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่บีเกิลทำแต่ทุกคนก็ไม่คิดว่าบีเกิลควรที่จะถูกขับไล่ทุกคนยังอยากให้บีเกิลอยู่ต่อถึงแม้ว่าบีเกิลจะยิงอะไรไม่โดนก็ตาม ระหว่างที่ลอลิงและเพื่อนๆนั่งบรรจุกระสุนกันอยู่พวกเขาก็ได้รับรายงานมาว่าตรวจพบเครื่องบินกำลังมุ่งหน้าไปหาทหารราบลอลิงกับเพื่อนอีก3ลำนะครับจึงต้องรีบบินออกไปขับไล่เครื่องบินของเยอรมันนะครับเมื่อมาถึงก็ได้ยิงเข้าใส่ทหารราบของฝรั่งเศสและก็ชาวบ้านที่กำลังอพยพทันทีแต่โชคดีนะครับที่ลอลิงกับเพื่อนมาทันเวลาไม่งั้นทหารราบกับชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างนะครับก็คงต้องตายเยอะกว่านี้แน่ลอลิงยิงเครื่องบินของศัตรูร่วงไป1ลำทหารราบและชาวบ้านที่เห็นก็ต่างส่งเสียงเชียร์ด้วยความดีใจ ลอรี่เองก็สามารถยิงร่วงไปได้หนึ่งลำเหมือนกัน เนื่องจากนี่มันเป็นลำแรกของเขาที่ยิงเครื่องบินของเยอรมันได้ มันก็ทำให้เขาดีใจเป็นอย่างมาก ระหว่างที่กำลังดีใจอยู่นั้น เครื่องบินเยอรมันลำที่เหลือ ก็ได้บินไล่ยิงเครื่องบินของลอรี่ โชคดีนะครับที่สกินเนอร์บินเข้ามาช่วยยิงเอาไว้ได้ทันทำให้ลอรี่นะครับรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ส่วนทางด้านลอลิงตอนนี้เขาก็สามารถเล็งเครื่องบินของเยอรมันได้หนึ่งลำ ซึ่งเครื่องบินลำนั้นก็ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำแต่เนื่องจากเครื่องบินลำที่ลอลิงกำลังเล็งอยู่ มีสัญลักษณ์ดาบไขว้ซึ่งเคยปล่อยเขาไปก่อนหน้านี้ ครั้งนี้ลอลิงก็เลยไม่ยอมยิง และปล่อยศัตรูคนนั้นไปเหมือนกัน แต่เครื่องบินดาบไขว้ลำนั้นนะครับก็ได้บินไปไล่ยิงลอรี่ต่อ ลอลิงจึงได้บินตามไปช่วย และครั้งนี้เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนเขาถูกยิง ลอลิงรัวปืนกลใส่เครื่องบินขับไล่ลำนั้นจนพลุน แน่นอนครับว่านักบินที่อยู่บนเครื่องไม่มีทางรอด ส่วนบีเกนเขาไม่ได้โชคดีเหมือนกับคนอื่นๆ เครื่องบินของเขานะครับถูกยิงได้รับความเสียหาย และก็ล่อนลงจอดฉุกเฉิน เครื่องบินกระแทกพื้นจนพลิกคว่ำบีเกิลรอดมาได้ แต่มือของบีเกิลนะครับก็ถูกเครื่องบินทับไม่สามารถออกไปไหนได้ และจุดที่บีเกิลอยู่ ตอนนี้ก็เป็นจุดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะอยู่ตรงกลางสมรภูมิรบพอดี ลอลิงที่เห็นนะครับว่าบีเกิลยังไม่ตาย เขาก็ได้ตัดสินใจนำเครื่องบินลงจอด และก็ได้วิ่งฝ่าดงกระสุนเพื่อที่จะเข้าไปช่วยบีเกิลทหารฝรั่งเศสที่เห็นก็พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหมือนกัน แต่ทหารที่ขึ้นมาจากสนามเพาะส่วนมากก็จะถูกยิงตายหมดซะก่อน ลอลิงพยายามช่วยดึงมือของบีเกนที่ถูกทับออก แต่ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกครับ และถ้าอยู่นานกว่านี้ก็คงจะถูกยิงตายทั้งคู่แน่ ลอลิงจึงได้หยิบพลั่วขึ้นมา และก็ฟันไปที่ข้อมือของบีเกิลครั้งเดียวเท่านั้นครับ มือของบีเกิลก็ขาดออกทันที บีเกิลนะครับร้องด้วยความเจ็บปวด ลอลิงได้บอกให้บีเกิลนะครับรีบวิ่ง และในที่สุดก็วิ่งมาหลบในสนามเพาะของฝั่งฝรั่งเศสได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าบีเกิลจะเสียมือไปข้างหนึ่ง อย่างน้อยเขาก็รอดมาได้ ส่วนลอรี่หลังจากที่ถูกสกินเนอร์ช่วยเอาไว้ไม่ให้โดนยิง หลังจากที่รอดมาได้ เขาก็ได้เปลี่ยนความคิดจากที่เขาเคยมองคนผิวสีต่ำต้อยกว่า ตอนนี้เขารู้แล้วว่า เขาคิดผิดมาโดยตลอด ทางด้านเยอรมัน ตอนนี้ก็ได้เคลื่อนพลมาตามแม่น้ำเมอร์ลูส และผ่านเข้ามาในเมืองซูยี ซึ่งมันเป็นเมืองที่ลูเซียนอยู่ เมื่อลอลิงรู้ข่าว เขาก็ได้เอาเครื่องบินบินไปหาลูเซียนทันที ซึ่งการกระทำของลอลิงนะครับมันก็ผิดกฎ เพราะมีการห้ามบินในตอนกลางคืน และไม่มีนโยบายให้นำเครื่องบินไปใช้ในการส่วนตัว แต่ในเวลานั้นลอลิงเขาก็ไม่สนใจ เพราะตอนนั้นเขาต้องการที่จะไปช่วยลูเซียนให้ได้ และถ้าช้าก็อาจจะไม่ทัน ลอลิงนำเครื่องบินลงจอดในที่ที่เขาเคยจอด และก็ได้มาหาลูเซียน แต่เนื่องจากเครื่องบินนะครับรับน้ำหนักได้จำกัด ลอลิงจึงต้องช่วยเด็กๆก่อน และค่อยวนมารับลูเซียนอีกรอบ ซึ่งการช่วยรอบแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ลอลิงพาเด็กไปไว้ที่ค่ายได้อย่างปลอดภัยแต่รอบสองนะครับมันไม่ได้ง่ายเหมือนรอบแรกเพราะทหารเยอรมันเริ่มบุกค้นบ้านเรือนภายในตัวเมืองแล้วลูเซียนนะครับสามารถหลบหนีออกมาจากบ้านได้ทันแต่ตอนที่กำลังจะขึ้นบินทหารเยอรมันก็ได้เห็นเข้าซะก่อนจึงได้มีการไล่ยิงเครื่องบินและกระสุนก็ยิงโดนลูเซียนเข้าที่ไหล่ขวาเต็มๆลอลิงบินจนมาถึงฐานแต่อาการของลูเซียนก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะเธอเสียเลือดมากแต่ก็ถือว่าโชคดีที่ส่งถึงมือหมอได้เร็วอาการของลูเซียนจึงดีขึ้นตามลำดับ หลังจากนั้นนะครับลูเซียนเธอก็ถูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลที่ลิมส่วนเด็กๆผู้กองเตอร์โนก็ได้ติดต่อลุงของลูเซียนเอาไว้แล้วลุงของลูเซียนจะดูแลเด็กๆให้ในช่วงที่ลูเซียนยังไม่หายดีลูเซียนและเด็กๆปลอดภัยแต่ความผิดของลอลิงที่นำเครื่องบินออกไปอย่างพลการยังคงมีอยู่ผู้กองได้เรียกลอลิงเข้ามาพบซึ่งลอลิงเองก็พร้อมที่จะรับผิดแต่ครั้งนี้นะครับผู้กองกลับช่วยแถมยังมอบเหรียญกล้าหาญให้อีกเพราะผู้กองได้ยื่นรายงานไปว่ามีนักบินของเอสกาดีได้พาผู้ลี้ภัยหนีจากเขตยึดครองมาได้4คนผู้กองบอกกับลอลิงไปว่าอย่าทำแบบนี้อีกก็พอ หลังจากนั้นผู้กองเตอร์โนก็ได้มาบอกภารกิจใหม่กับทุกคนเรือเหาะของเยอรมันจะบินเข้าไปทิ้งระเบิดที่ปารีสซึ่งฝูงบินฝรั่งเศสกับอังกฤษก็ติดพันการสู้รบอยู่ที่อีกจุดทำให้ตอนนี้ความหวังที่จะปกป้องปารีสตกอยู่ที่ฝูงบินของชาวอเมริกันพวกเขาจะต้องจัดการกับเรือเหาะของเยอรมันให้ได้ เรือเหาะของเยอรมันลำมหึมาพร้อมกับเครื่องบินขับไล่คอยบินคุ้มกันอยู่ไม่ห่างพวกเขาจะต้องจัดการกับเครื่องบินขับไล่ของเยอรมันให้ได้ก่อนหลังจากนั้นคอยจัดการกับเรือเหาะ การบินสู้กันบนอากาศเป็นไปด้วยความดุเดือดนักบินชาวอเมริกันสามารถจัดการเครื่องบินของเยอรมันไปได้หลายลำแต่เยอรมันก็สามารถสอยเครื่องบินของพอตเตอร์ล่วงไปได้หนึ่งลำเหมือนกันส่วนทางด้านแคสซิดี้นะครับตอนนี้เขาก็เจอโจทย์เก่านั่นก็คือเหยี่ยวดำทั้งสองลำหันหน้ายิงปะทะกันอย่างที่ไม่มีใครกลัวใครแต่สุดท้ายนะครับแคสซิดี้ก็พลาดถูกยิงเข้าเต็มๆหลายนัด ถึงแคสซิดี้จะไม่สามารถจัดการกับเหยี่ยวดำได้แต่ก่อนตายเขาก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายบังคับเครื่องบินพุ่งเข้าชนเรือเหาะของเยอรมันจนเรือเหาะของเยอรมันที่บรรทุกระเบิดมาเต็มลำระเบิดแหลกละเอียดไม่เหลือซาก ภารกิจสำเร็จแต่ก็ต้องเสียเพื่อนนักบินไปถึง2คน หลังจากนั้นลอลิงก็ได้มีโอกาสออกจากค่ายไปเยี่ยมลูเซียนอยู่ที่ลิมซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีการอพยพเพราะเยอรมันนะครับกำลังเคลื่อนพลเข้ามายึดโชคดีที่ลอลิงมาทันและได้ล่ำลาลูเซียน เธอจะย้ายไปที่อังกฤษนะครับและอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วทั้งคู่นัดกันเอาไว้ว่าหลังจบสงครามจะไปเจอกันที่ปารีส ตัดกลับมาที่สนามบินอีกครั้ง ตอนนี้ผู้กองก็มีภารกิจด่วนเข้ามาให้ทำ นั่นก็คือคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด4ลำไปทำลายคลังแสงของเยอรมันที่จาเมสหลังจากที่ครั้งแรกนะครับภารกิจล้มเหลว แต่ครั้งนี้ผู้กองมั่นใจว่าทุกคนจะทำได้ และอเมริกันก็เพิ่งจะประกาศสงคราม ถ้าจัดการกับคลังแสงที่นี่ได้ ก็จะสามารถตัดกระสุนของพวกเยอรมันที่จะนำไปยิงพี่น้องร่วมชาติของทุกคน ตอนนี้ลอลิงนะครับคือผู้นำฝูงบินแทนแคสซิดี้ระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวออกไปทำภารกิจเพื่อทำลายคลังแสงบีเกิลก็ได้มาขอลอลิงเพื่อที่จะขึ้นบินกับทุกคนด้วย เขาได้ทำอุปกรณ์เป็นรูปตะขอและก็ได้สวมแทนมือข้างที่ขาดไปเพื่อให้ควบคุมเครื่องบินได้ เขาทดสอบแล้วว่ามันใช้งานได้ดีลอลิงจึงได้อนุญาตให้บีเกิลขึ้นบินได้ ดูเหมือนว่าการบินไปทำลายคลังแสงในครั้งนี้พวกเยอรมันจะรู้ทันจึงได้มีการดักโจมตีแต่นักบินเอสกาดีเขาพยายามบินคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดอย่างเต็มที่แต่เครื่องบินของลอรี่นะครับก็ถูกยิงจนเกิดไฟลุกไหม้ลอรี่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ก็คือหยิบปืนพกของเขาขึ้นมาและก็ยิงปลิดชีพตัวเองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องทรมานเพราะถูกไฟคลอกตาย ส่วนสกินเนอร์นะครับตอนนี้ก็กำลังถูกไล่ยิงบีเกิลพยายามที่จะบินเข้าไปยิงช่วยและในที่สุดนะครับเขาก็สามารถยิงโดนเครื่องบินของเยอรมันได้ครั้งนี้มันก็เป็นครั้งแรกที่เขายิงโดนแถมยังได้ช่วยเพื่อนอีกต่างหาก ในที่สุดเครื่องบินทิ้งระเบิดก็สามารถบินจนมาถึงจาเมตและทิ้งระเบิดทำลายคลังแสงของเยอรมันได้สำเร็จส่วนเครื่องบินขับไล่ของเยอรมันที่เหลือก็ได้ถอยกลับแต่พอทุกคนกลับมาถึงค่ายนะครับลอลิงก็ได้นำเครื่องบินขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้เขาก็ได้บินขึ้นเพียงลำเดียวลอลิงนะครับได้บินเข้ามาทำลายเครื่องบินของเยอรมันถึงสนามบินเหยี่ยวดำที่เห็นจึงได้นำเครื่องบินของเขาที่ยังไม่โดนยิงขึ้นบินสู้ตอนนี้เครื่องบินทั้งสองลำนะครับไล่ยิงกันอย่างเดือดและดูเหมือนว่าลอลิงจะได้เปรียบบินมาอยู่ด้านหลังของเหยี่ยวดำตำแหน่งที่พร้อมยิงแต่เนื่องจากอยู่ในเขตของเยอรมันเครื่องบินที่ลอลิงทำลายไม่หมดตอนอยู่ในโรงเก็บเครื่องที่เหลือจึงได้บินขึ้นมาช่วยเหยี่ยวดำแถมเครื่องบินของลอลิงก็โดนยิงจนปืนเสียหายไม่สามารถใช้งานได้งานนี้ลอลิงกำลังโดนลุมยำอย่างหนัก แต่ระหว่างที่ลอลิงกำลังพยายามบินหลบกระสุนจากเครื่องบินของศัตรูอยู่และดูเหมือนว่าจะไปไม่รอดเจเซนก็บินเข้ามาช่วยยิงเอาไว้ได้ทันเจเซนนะครับเขาสามารถทิ้งความกลัวและก็กลับมาบินได้อีกครั้งระหว่างที่เจเซนพยายามบินไปจัดการกับเครื่องบินของเยอรมันที่เหลือทางด้านลอลิงก็กำลังโดนเหยี่ยวดำกระหน่ำยิงเข้ามาใส่อย่างหนักจนลอลิงนะครับถูกยิงเข้าที่ไหล่ซ้ายเต็มๆเหยี่ยวดำที่เห็นว่าลอลิงถูกยิงก็ได้บินเข้ามาดูเพื่อเยาะเย้ยแต่หารู้ไม่ว่าถึงปืนบนเครื่องจะไม่สามารถใช้งานได้แต่ลอลิงยังมีปืนพกลอลิงได้พลิกเครื่องมาทางด้านซ้ายหลังจากนั้นก็ได้รัวปืนพกใส่ไม่ยั้งแน่นอนครับระยะนี้นักบินเหยี่ยวดำไม่มีทางรอดปิดตำนานเหยี่ยวดำลอลิงแก้แค้นให้เพื่อนได้สำเร็จ เจเซนยังคงบินต่อสู้จนสงครามยุติเมื่อกลับถึงบ้านเขาถูกต้อนรับเยี่ยงวีรบุรุษ สกินเนอร์เข้ารวมกองทัพสหรัฐแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นบินสุดท้ายเขากลับไปที่สหรัฐอเมริกาและได้เป็นนักบินขนส่งรุ่นแรก บีเกิลปักหลักอยู่ในยุโรปและได้แต่งงานกับสาวอิตาเลียนและได้เปิดกิจการการบินผาดโผนลอลิงได้ไปที่ปารีสแต่เขาก็ไม่พบลูเซียนสุดท้ายเขาก็ได้กลับไปที่เท็กซัสและสร้างไร่ปศุสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งและไม่เคยขึ้นบินอีกเลย ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูกันมาจนจบ แล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ